กระเถิบขึ้นหน้าอีก
ได้
ข้างหน้าได้
กดยากกดยาก แป๊บนึงนะ ยิ้มไปก่อนลูก
นี่
ยิ้มยิ้มบอกไม้บอกมืออันนี้โชว์เสร็จแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เสียดายจังเลยอดดู
ยิงพี่พี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้อ๋ออยู่ตรงนี้ไงพี่เรา
เอ้า ได้
ไม่ถือว่าเมื่อกี้คือโชว์เสียงดีมากนะคะ
สัมภาษณ์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณเก่งมากเลยนะคะ
ขอบคุณ
อุสาธุครับ
คือซ้อมนานไหมอะเพราะเพลง
อ่ะ
จริงๆเพลงเนี้ยคือมันเป็นเพลงที่เคยซ้อมด้วยกันอยู่แล้วครับแบบหมายถึงว่าเคยซ้อมร้องด้วยกันหลายรอบมากแล้วเพราะว่าใช่แล้วก็ครั้งเนี้ยก็มีโอกาสได้มาร้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบว่าพยายามดีไซน์วิธีร้องใหม่ๆใช่ใช่ให้ไม่เหมือนเดิมที่เคยร้องใช่ครับ
อืม ใช่ ใหม่
เห็นมีการให้กำลังใจกันด้วย
ๆใช่
ใช่บนเวทีเลยครับเพราะตื่นเต้นจริงๆครับแบบโอ้ข้างบนคือแบบ
ตื่นเต้น
มันเหมือนเย็นไปหมดเลยข้างบนแบบอากาศเหมือนอากาศน้อยปะ
<laughs> ไม่น้อยนะแต่ผมหนาวมากนะ
<laughs> ไม่ ใช่หนาวมากคือจับมือน้องคือมือน้องเย็นมากมือเย็นเลย
มือเย็นมากเลย
จับมือน้องไว้ได้ตลอดเลยเหรอ
ไม่คือจับก่อนขึ้นเวทีแล้ว
ให้เขาทำให้ดูว่าเมื่อกี้ให้กำลังใจกันยังไง
นี่
เมื่อกี้บนเวทีก็แบบสองนิ้วให้กำลังใจร้องร้องร้องไปด้วยแล้วก็นิ้วโป้ง
เอานิ้วโป้ง เอานิ้วโป้งเอานิ้วโป้ง
คือสมาธิไอ้นี่ได้ใช่ไหมลูก
แล้ว ใช่ครับแบบเก่งมากเก่งมาก
ใช่ได้ <laughs> นี่
ใช่ครับ
ครับ
เข้าไปแล้วค่ะ
อ่ะครับ
โชว์เพลงอะไรนะคะ
ผมเมื่อกี้โชว์เพลงคู่ชีวิตครับผม
เป็นไงล่ะ
เรา
ใช่เข้ากับทีมงานเข้า
ใช่นี่
เข้ากับทีมงาน
กับทีมงาน
ทีมไง
แล้วเข้ากับทีมเราไหมคะ
อ่ะเข้ากับจูด
เข้า เข้าชุดเราด้วย
ใช่
ใช่
ขอโทษครับ
อันนี้คือจะประกาศอะไรหรือเปล่าทำใจกันอยู่นะ
อ่ะ ไม่ได้ประกาศไม่ได้ประกาศเออเนี่ยครับประกาศรางวัล
<laughs>
ประกาศรางวัล
รางวัลรางวัล
รางวัลรางวัล
รางวัล
ก็คือมันร่วมงานปีนี้ปีแรก
ครั้งแรกปีแรกใช่ครับ
ใช่ไหมนะ
สำหรับพี่
ผมเหมือนจะเคย ผมเคยมาร่วมแล้วครับน่าจะไม่ปีที่แล้วก็2 ปีที่แล้วจำไม่
แต่ตอนนั้นไม่ได้มากับพี่ไงครั้ง่นี้ก็เลยถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช ครั้งแรกกับพีเติ้ลครับ
ตรงธีมด้วยนะ
ตรงธีมใช่
มาตรงธีม หมายถึงแต่งตัวตรงธีมใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่า
เอาแล้วหนูหมายถึงอะไรอ่ะลูก
หมายถึงแต่งตัวนะครับแต่งตัว
โอเค
พี่เป็นสาววายหรือเปล่า
งั้น
<laughs>
ไม่ก็คือแบบว่า
อัปเดตนิดนึงค่ะเราสองคนเนอะ
ครับ
Secret Love เพิ่งจบ
ใช่ใช่ครับ
Secret Love เพิ่งจบ
โอ้เราก็จริงกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีครับจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบว่าติดตามแล้วก็ดูตั้งแต่แบบตอนแรกจนจบถึงว่าถึงแบบว่ามันอาจจะดูยากนิดนึง
ง่าย ใช่
แต่ว่าคือก็พี่ๆก็แบบ
ก็คอย
ก็
support แต่ว่ากับ
ใช่คอย support ก็เราก็ไปอ่านเทรนตลอดทั้งแบบทั้งตัวซีรีส์เองตัว
ใช่
React เองตัว Behind the Scene เงี้ยครับเราก็เข้าไปดูไปอ่านเทรนตลอดก็ขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่ดู support เรา
ใช่ ใช่ครับ
เขมจิราของเราถึงไหนแล้ว
เขมจิราก็
ตอนนี้ก็กำลังจะถ่าย Q4 เร็วๆนี้แล้วครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าบอกได้ไหมว่าวันไหนยัง
บอกได้เฟิร์สอยากบอกอะไรบอกก็บอกเลย มีไลฟ์นะ
มีไลฟ์นะ
เอ้ามีไลฟ์เหรอครับ
เออมีไลฟ์
แสดงว่าตัดออกไม่ได้
ถ้าเราไม่ได้
งั้นไม่บอกดีกว่า
บอกแล้วบอกเลย
<laughs> ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวรอลุ้นเอาแต่ว่าอีกไม่เกินแบบว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แน่นอนครับ
อ่า
อะไรอ่ะอะไร
Q4
QC
แล้วก็ Q5 ด้วย
QC Q5 ด้วยเหรอ ครับผม
ใช่ ใกล้ๆกัน
ครับผม
ซิงเกิลของน้องเฟิร์สเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยซิงเกิล พูดได้
ได้นิดหน่อยไหมหรือยังไงหรือยังไม่ได้
นิดหน่อยก็ได้ครับเออมีตอนนี้แบบว่า ได้เขาเรียกว่าอะไรแบบว่า demo เพลงเหรอได้ demo เพลงเรียบร้อยแล้วครับเอ้า
เลยเหรอ นะครับพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่
<laughs> อ๋อมันจะอ๋อ
ใช่แหละได้ demo แล้วแหละได้ฟังแล้ว
ใช่แค่ demo ครับเพิ่งได้เองครับใช่ครับ
ก็รอลุ้นรอ
เพราะ
ใช่ครับ
ก็คือพี่เติ้ลได้ฟังแล้ว
ไม่
ฟังแล้ว
นะ <laughs> แอบฟังนิดนึงพอเขาแบบว่าก็มีเปิดมาให้เราได้ยินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเพลงเพราะครับเพลงเพราะเพราะเลยครับคือ แบบว่าถ้าเพลงนี้ไม่เป็นของน้องก็ไม่รู้จะเป็นของใครแล้วฮะจริง
เออ
จริง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับผม
<laughs>
อ่ะวันนี้มาเชียร์ใครหรือเปล่า
วันนี้มาเชียร์ใครจริงๆวันนี้โอ้ ทางแบบบ้านดูมันดีมากันเยอะแยะเลย
แล้วก็ ว่าของแบบว่าซีรีส์ของบ้านดูมันดิเราก็เข้าชิงหลายหลายหลายรางวัลเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ มาเชียร์ ทุกรางวัลเลยครับที่แบบว่าบ้านดูมันดิส่งเข้า แล้วก็มีเข็มจีราของเราด้วย
อืมเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ระหว่างที่รอลุ้นให้แฟนๆไปรอดูสิไปดู Secret Love ก่อนเนาะ
โอ้ได้เลยครับผมก็ขอฝากด้วยครับ Secret Love ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมในแอป
ใช่ยังดูได้อยู่
QU Story ครับ
ครับผม
เป็นไงคะกับที่ผ่านๆมา
หมายถึงว่า
Secret Love ไหมคะในที่สุดก็ไม่ต้องเป็นความลับแล้วมันก็ได้ดูกันหมดทุกคนแล้ว
อ่า ใช่ใช่ก็ ดีฮะไปดูมาก็ happy ดีเราได้ดูแบบเออ scene ที่ตัวเองเนี่ยเราก็ บางทีก็มีเขินบ้างอะไรบ้าง
ชอบซีนไหนคะ
ชอบ <laughs> ชอบ scene ไหนเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเอ้ยผมเคยพิมพ์ไปในแอปหนึ่ง
ที่ไหนที่ไหน
scene ไอ้นี่ทางเดินหนีไฟ เพราะมันแบบ
<laughs> เหรอ
มันดี
ตอนนั้นเราถ่ายกัน take เดียวเลยปะใช่ไหม
take จำไม่ได้ว่า take เดียวหรือเปล่าแต่ว่ามันอาจจะ take เดียวแต่หลาย
มัน แบบ
cut
มุมลา take ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
พี่เติ้ลเก่งไง
เออ
ไม่เฟิร์สก็เก่งเฟิร์สเก่งเฟิร์สเก่ง
เราเฟิร์สชอบซีนไหนคะ
ผมชอบอุ้ยชอบหลายซีนเลยอะครับ จริงๆชอบซีนหลุมศพด้วยเพราะผมรู้สึกว่ามันแบบว่ายากสำหรับตัวผมแต่ว่ามันก็ออกมาก็เป็นรู้สึกว่าแบบก็ภูมิใจในที่ตัวเองเล่นไป
จริงๆน้องทุ่มเทมาก
พอใจในผลงานอันนี้ของเราไหม
อะไรนะฮะ
พอใจในผลงานครั้งนี้ของเรากี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์หรอ
เปอร์เซ็นต์
จริงๆถ้าแบบให้เต็มร้อยก็ให้สักแบบว่า90เลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ถึงจะเป็นเรื่องแรก ก็เต็มที่กับทุกแบบทุก ทั้งทุกกระบวนการทุก
ทุก process
process ใช่ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าอีก10%ที่มันยังที่เรายังที่สำหรับตัวผมรู้สึกว่ายังขาดก็อาจจะเป็นแบบอาจจะต้องพัฒนาอีก
อืม
ใช่ครับเพราะว่าจะมีแบบบางซีนที่รู้สึกว่าเออบางตัวเองอาจจะเล่นแบบติดไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะพยายามพัฒนา
เราเฟิร์สละค่ะ
ผมให้ประมาณพี่เติ้ลให้90ผมให้91
91
นี่
แล้วขาด9นี่คืออะไร
<laughs> อะเพราะว่าชอบไงชอบเลขเฉยๆไม่มีอะไร
อืม อ๋อ ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ให้แฟนๆรอไปติดตามเลย
ใช่
อ่ะฝากแฟนๆหน่อย
ได้ ครับผมก็
ก็ ขอฝากด้วยครับมินิซีรีส์เรื่อง Secret Love ครับผมตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับสามารถไปดูได้
ดูได้ทาง QU Story นะครับผมก็จะมีทั้งซีรีส์เต็มๆ แล้วก็จะมีเบื้องหลังแล้วก็มี Reaction ด้วยครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ครับก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ครับเขมจิราต้องรอดครับก็ ไม่นานเกินรอแน่นอน
ไม่นานแน่นอน
ไม่นานแน่นอนก็ในปีหน้าแหละครับก็ได้ดูกันครับเขมจิราขอฝากเขมจิราด้วยครับ
ครับ
อ่ะถามหนึ่งคำถามวันนี้
ครับผม
ได้ครับ
ผมทรงใหม่สวยไหมคะพี่เติ้ล
อ๋อผมสวยสวยวันนี้แบบ เขามีแบบปอยหวานแบบ
ไอ้พีเตอร์ก็มี เนี่ย
ไม่แต่นี่หวานกว่าไง
อ่า
ปอยเราหวานกว่าไง
พีเตอร์ก็มีเนี่ยอ่ะ
แต่ตอนนี้หวานที่สุดแล้วโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะ ไม่ อ่าดีดีดีครับ
อ่าค่ะโอเคอินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ